ไป แล้วซาดบัด เอา เฮ็ดอะไร ถอยหลังบ่ ไป ถอยหลัง ถอยหลังก็ไม่ได้ เห็นตลอดอยู่บ่ ไปทางแคบมันเอากันเนาะ ทางขวามือครับ อีแล้ว ติดไหม
ดับรถคันนี้
นี่กำลังไปบ้านบุ้ง ขี่รถไถ อันนี้ศิลวัตร จารย์ศิลวัตรขับรถ ออกมาเติมน้ำมันอยู่ฮ้าน ฮ้านแม่กง เอ้ ปั๊มน้ำมันน้อยๆ ฮะ สิพาไปเบิ่งทางข้างหน้า มีไผได้ไปนำอยู่ โอ้ เจ้าทน เจ้าปัญญา นี่จารย์ศิลวัตร จะเกย <laughs> ไป ขึ้นก่อนบัดนี้
ตาหลังมีเด้อ
บ่มีตาหลัง
ก้อนบัง
บาท ที่เลิกเคิงเจ้านะ ฮะ เคิงเจ้าน้อย มันมีดอกไฟไปนำได ไปบ้านบุ้ง <laughs> ดอกไฟไปยันบ่มีไฟ นี่ เจ้านุก เจ้านุกบ่ไปนำเออ เจ้านุก เนี่ยฝนก็ตกแน่ นี่ บ่มีกันสั่น มันมีกันสั่น มันก็จะสั่น ก็สิใช้เวลาอยู่โดนเติบ ตอนนี้เวลา 8 โมง 54 นาที ออกแต่บ้าน ถ้าเบิ่งไปฮอดพุ้นมันสิใช้เวลาจักชั่วโมง กับทางยะแน่
ประมาณนี้
ทางอยู่บ้านได้นี่นะ <laughs> ถอยไปต้องได้ใช้เลข 2 ไป บ้านบุ้ง บ้านบุ้ง ต้องได้คอยไปทางเนี่ย จารย์ศิลวัตรคนได้ขับ บ้านเนาะ บางทีบ่มีผู้ขับกะโจครูบาขับเอง ยะได้หาผู้ขับรถ มันมีคือในเมือง มีผู้ขับตนโต บ้านเนาะละ บางทีบ่ออกกะ เขาจะไปเวะไปงานเขา สมัยตะกี้ไปนะย่างไป อันนี้ทางกลางบ้านแท้ๆ เลยนี่ ต้องหากระย่า น้ำไหล นี่ก็ยังมืดฝนอยู่ หาไก่เคิง หาไก่เคิงน้อย ไปบ้านบุ้ง ไปบ้านช่างแต้มซะเถอะ บ่แม่นบ้านบุ่ง <laughs> ก็คือเดียว บ้านช่างแต้มกับบ้านบุ่ง คอยไปด้วยเสื้อเลข 2 ไปตลอด อ้อมมาไกลบ้านหลายเติบแล้ว ฝนก็มืดมาอีกแล้ว ฝน ที่เลิกก่อนบ้าง โอ้ โอ้ เยอะคักเนาะ กกเฟยนี่
อยู่นี่นะ คุณบ้า
โอ้ กกเฟยบ่ เอา เขาเอาไปก่อนบ่ แม่นกกไม้หักทางแล้วบ่ บ้านตั้งแต่ไป <laughs> ไป ไป โอ้ กกไม้หักทับทาง รอดเนาะ
<laughs>
โอ้ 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 บ้านน้ำ ตัดโพดเชิง ตัดโพดเชิง
มีชลาอยู่ดี
แน่นดับซ้ำ ต้องได้สตาร์ทใหม่ ติดใหม่
คำแอน
ฮอดคำแอนแล้วต้องได้
พัก
บ่ดีนะบ่ เริ่มยากอีกแล้วบ่นี้ โชเฟอร์ย้านแหละ
แสดงว่าโชเฟอร์บ่ร้อยปานใดจริง
โชเฟอร์ย้านนั่นไปบ่ได้แล้ว ทางแน่พู้นแหล้วพุ่น โธ่ โอ้ ไป ได้บ่ วิด วิดพุด จนมีวิดพู้นแหล้วมันก็ โธ่ พุด จะได้ลงไปซุกอีกแล้ว เทื่อที่สองแล้วนี่ เพิ่นว่าเบี้ยวลงก็ยาก
เออ ลองก่อน ถามรถจักรนะ
เอ็กลิฟต์เลยผม หนึ่ง สอง สาม ยก ไป แล้วซาดบัด มีแต่ยุก เออ เอา เฮ็ดอะไร ถอยหลังบ่ ไป ถอยหลัง ถอยหลังก็บ่ได้ ถอยหลังก็บ่ได้ ไปหน้าก็บ่ได้บาดนี้ <laughs> ซุก เดี๋ยวย่าไปลงไปซุกซอย โอ้ ทางแหน่ได้ ได้อยู่บ่ ไป บ่ได้บ่ได้บ่ได้ หยุดก่อนหยุดก่อนเดี๋ยวย่าสิลงซุกน้ำจังน้อยจังน้อยโอ้มีพอออกมาซุกซอยบัดนี้ <laughs> เอ้ยนี่มีพอออกมาขับซอยแล้ว กำลังไปสิลงซุกกันเนาะ ตีนมันจนบ่มีห้อย เบิ่งเด้อเบิ่งเด้อทั้ง โอ้ จนฮก <laughs> เออไปเลย โตจนบ่มีห้อยตีนรถครับ เวทบด เดี๋ยวไปล้างตีนเลย ทางโอ้ หยะไปนาน พอออกมาซอยเมื่อกี้นี่สองคน ออกเขต หมู่เดียวเขตลุ้นก่อน หมดครับเพลิน เอาเล้งเอา เข้าจนคิวว่านั้น คิวสายพานมัน จอดจะเพิ่นขึ้นก่อนบ่ มามามา เฮ้ยไป <laughs> จอดล้างตีนอากาศวิทย์แต่ขี้ตม กระตุกขึ้นเมื่อกี้นี้ มันก็ได้สองบอนชุกคนนะ <laughs> ก็ได้สองบอนชุก <laughs> มานำสองคน <laughs> มีแต่พูน นุ่มๆแต่หมดได้สุกรถกะ <laughs> ให้จะทนครับบ่วันนี้ เออ จะทนครับ <laughs> ให้จะทนครับเป็นไป
เป็นโชเฟอร์ก่อน พาญะแล้วเป็นโชเฟอร์ก่อน
เออ โชเฟอร์นะบ่ไหวแล้วเปลี่ยนโชเฟอร์ ฮะ เบรกรถบ่วันนี้ น็อตมอง กำคันเลี้ยวออกแล้ว ฉุกเฉินเล็กโหลดมัด เล้งเป็นเล้งบดจึงน็อตเฮต่อเลย เบิ่งทางต่อไปก็ เห็นตลอดอยู่บ่ ไปทางแคบมันเอากันเนาะทางขวามือ ฮะ
ได้แล้ว
ได้แล้ว ได้บ่ตัวไหนตัวไหนได้บ่ เอาไม่ได้ตัวนี้ มันจึงแน่น น็อตปิว ข้าง
อ้าว อ้าว ทำเนียนเกิน
บ่
เมื่อเชิดเออ
โคตร โสนอ้อย คนครับบัดนี้โชเฟอร์นั้น เมื่อยแล้วทางยะแห้งโพด
ซุปเปอร์ลาวไ
<laughs> อันนี้จะคันทางจะดีกับพ่อครับเยอะ <laughs> แบบนี้เดี๋ยวย่อมแบบนี้นี่ <laughs> รับอีแล้วติดมา
นี่เป็นเลขละดับรถคันนี้
เพศเลขก็ดับแล้ว
มันมีวิตกขนาดนั้น
หมอมีแม่นมันกลางตีไม่ได้
<laughs> ต้องได้ปรับการันตีมันเนาะ เป็นจะมีป่าเลยเนาะ เมื่อกี้นี่ห้อยไม่ร้อนเนาะ
โอ้ยโอ้ย
ต่อไปแล้วห้อยหอย
แล้วเขาข่าวเพิ่มแล้วเดี๋ยวนี้
<laughs> โห้ยไม่ร้อนเพื่อจะฮอดอันหน้าไม่แป้มละวันนี้นะ
เออ
ฮอต
เลยนะ
อันนี้บ่
น่า นี่
นี่บ่ หน้าไปแล้วก็
มันคือง่ายของกา
โอ้ สวนอ้อย ฮอดสวนอ้อย สวนอ้อยนี้คะแนนเป็นดิน สไลด์เป็นดินแดงดิน เป็นมิดเป็นมิด
นี่มันอยากเป็นสวนอ้อยแล้วบอก
เป็นโซนปะจ๊ะ
นี่มันเป็นสวนต้น
ต้น
ต้นมาเดี๋ยวนี้
ก่อนต้นน้อยแต่ก่อน
<laughs> ยันแม่นอนนะเกี่ยวอมทมอยู่
สวนต้นสวนข้าวพอ
น้ำอ้อแร่ทางน้ำถ้าฝนตกเมื่อเช้านี่มีจังน้ำนี่เนาะ
ต้องเช้าแน่จะน้ำไฟไหลตลอด
ฝ่ายตั้งเทิงบ่
โอ้ยได้นะ
ฝนตกน้ำ
ไปทั้งอากาศ เลย ตัวอย่างนี้ตาย หน้าคอย
ฮอดโคกเอาไว้ไปเซอร์เลขสองทางมันยาก ไปแห้งไม่ได้ทางมันยากทางโค้งทาง คือเห็นนี่แหละ
ผู้กบาง ผู้กบาง
อันนี้โห้ยไม่ให้วะ โห้ยห้อยวะ
หอยแล้วบอก โอ้ โหเพลสมานี่บ่
เออ
โอ้ยอะไร โอ้ย ตามผู้
โอ้โหเป็ดเป็ดเหล็กเป็ดเหล็กเป็ด <laughs>
ก็ถ้าไรมีท่านใด
เออ
ที่เท่าไรได้ไร ถ้าเท่าไรแล้วนี่ปุ๊บ ผมแรงได้ไหม งานที่จะมีจับที่มีจับโทรศัพท์เรื่องหลาย
เออ เขาเติมติว
ว่า เป็นหน้าอะไรนะ
เป็นหน้าแล้วเนาะ
มองนี่
นั่งไล่
โอ้เดี๋ยวถามกดใช่เนาะ
ครับ
ไอ้กระเต็ก ในทางไม้ทางไม้
เราเลยเปลี่ยนมา
นี่คือตัว
ฮอดแล้ว มาฮอดบ้าน บ้านทางแต้ม น้อย โพ้นบ่อนมันอยู่ บ่อนพัก บ่อนพักบ่อนเช่าอยู่ มันต่ำนะ ถ่ายอยู่ได้ ทางต่ำโพด ฮอดแล้ว ฮอดแล้ว ฮอดบ้านแล้ว โอ้ ไม้นั่นยิ่งเยอะคักเลย โตน นี่บ่อนเฮาพัก เป็นศาลา นี่หลังนี้ พักอยู่นี่ เกี่ยวเอา โอเค ฮอดแล้ว บาดนี้จอด
แล้ว
หนทาง
มาฮอดแล้ว
ไปบ่ถงนี่มันจะเดิน
เออ เอาลงมา ขนเครื่องลงมา นี่ศาลา มีออกตักน้ำมาไว้ท่าแล้ว